ครับผมกราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกเลยอ่ะคนชอบเล่นหวย ชอบเสี่ยงดวงพี่น้อง อ่าใกล้เมื่อเลยออกแล้วครับเหลืออีกไม่กี่มื้อเองครับ <laughs> ผมก็ อ่าไม่ค่อยมีเวลาลงให้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสี <coughs> ผมสีมาลงเออ รวมสูตรหวยบนล่างให้ด้วยครับ อ่าพี่น้องครับไปเบิ่งเลยครับไอ รวมสูตรหวยเลขบนครับผม อ่านี่ครับที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้คือ <coughs> รวมสูตรหวยเลขบนเด้อพี่น้องเด้อ ผมสีลงเป็นหลักร้อยให้สี่สูตรครับแต่ว่าสูตรที่สี่นี่ ผมยังบ่ทันได้ทำคลิปลงนะครับพี่น้องแต่ว่าผมเขียนลงอันในนี้ให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับนี่ก็จะมีทั้งหมดสี่สูตรแล้วก็หลักสิบก็ หลักสิบบนนี่ก็จะมีทั้งหมดสามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะมีสูตรไอ้เลขแปดตัวอยู่สองสูตรแล้วก็สูตรเลขห้าตัวอยู่ สูตรหนึ่งครับพี่น้อง เอาส่วนหลักหน่วยบนนี่ก็ที่ผมจะลงให้ทั้งหมดสี่สูตรครับเป็นสูตรสูตรเลขแปดตัวทั้งหมดสี่สูตรเด้อพี่น้องเอามาจับบุส่วนมั้งครับก็จะได้เลขบ่กี่ตัวครับ นะครับมาเบิ่งเลขเด่นพี่น้อง อ่าเลขเด่นนี่ก็สิมี ทั้งหมดหกสูตรนะครับนี่ที่ที่ผมลงให้นี่ก็ให้พี่น้องไป อ่าจับผู้ส้นมั้งครับ เพื่อมันสิเข้าตัวใดหรือบ่เข้า อ่าส่วนเลขแต้มร้อยสิบหน่วยนี่ก็ก็ยังคงเป็นสูตรเดียวครับอ่า ผมยังพอได้คำนวณให้อีกเลยพี่น้องผมท่านมีเวลาครับเดี๋ยวผมมีเวลาผมสิสิลงให้ให้อีกหรอครับให้เพิ่มอีกสักสูตรสองสูตรเนาะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนแต้มร้อยหน่วยนี่ก็ ก็มีทั้งหมดสามสูตรนะครับอืมมีทั้งหมดสามสูตร ส่วนแต้มสิบหน่วยนี่ก็มีทั้งหมดสี่สูตรนะครับพี่น้องมีทั้งหมดสี่สูตร แล้วก็ แต้มร้อยสิบนี่ก็มีสามสูตรนะครับพี่น้องส่วนเลขดับครับเลขดับ เลขดับบนงวดนี้ หมายถึงว่าดับสามตัวบนนะนะครับพี่น้องผมให้ดับเลขแปดด้วยครับ ส่วนดับหลักร้อยนี่ ผมให้ดับหกพี่น้อง ก็มารอเบิ่งครับมารอลุ้นเบิ่งว่ามันสิดับอยู่หรือบ่อยู่เด้อพี่น้องเนาะ ครับก็บ่แน่นอนว่าสูตรหวยครับพี่น้องก็ อ่าบางที่ก็เขาบางที่ก็รู้เนาะพี่น้องเนาะอืมครับผม เออครับพี่น้องก็ <coughs> ต่อไปนี่ก็จะไปเบิ่ง ไปเบิ่งไอ้สูตร รวมสูตรในล่างเนาะพี่น้องเนาะครับไปเบิ่งเลยครับพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ อ่าดีครับพี่น้องที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้คือ รวมสูตร เลขล่างเด้อพี่น้องเด้อ เสียนได้ว่าหลักสิบนี่มันที่มีทั้งหมด เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้ามีทั้งหมดห้าสูตรเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขแปดตัวนี่ที่มีทั้งหมดสองสูตรนะครับนี่ ส่วนหลักหน่วยหน่วยล่างนี่ก็ที่มีทั้งหมดห้าสูตรคือกันครับ ส่วนเลขแปดตัวก็มีแค่สูตรเดียวครับผม แล้วก็ผมลงให้พี่น้องไม่ล่าสุดนี่นะครับเด้อนี่ไอ้ทั้งหมดสามสูตรนี่ก็คือว่าจะเป็นเลขไอ้หน่วยล่าง ปักหลัก สูตรใหม่ปีสองนะครับนี่ที่ลงให้ล่าสุดนะครับเครื่องหลักสิบเครื่องหลักหน่วยนะครับนี่ เออ ส่วนเลขดับพี่น้อง ดับล่างนี่ผมไม่รับเลขสองนะครับให้รับเลขสอง อ่าส่วนไอ้สูตรเลขแต้มสิบหน่วยนี่ก็ยังคง ยังคงสองสูตรอยู่คือเก่าครับ เดี๋ยว ผมยังพันมีเวลาลงให้อีกพี่น้องเดี๋ยวเอาไอ้สูตรเก่าไปใส่ก่อนเนาะครับเนาะ ครับผม นะครับพี่น้องก็ผมก็ลงให้ครบหมดทั้งไอ้ โซนเหล็กบนเหล็กล่างเนาะพี่น้องรวมสูตรหวยนะครับ กายพี่น้องลองไปเบิ่งครับว่ามันไอ้ มันมันมันที่เข้าสูตรของพวกเจ้าว่าลองไปจับกูส้นมันเด้อครับเด้อ แล้วก็ บ่ย่ายเสื้อผมหลายครับบางที่ของผมมันก็รู้คือกันครับ บางที่มันก็รู้บางที่ก็ถือเนาะพี่น้องเนาะบ่แน่นอนนะครับเนาะ อ่าส่วนหวยครับ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะลงให้พี่น้องสองคลิปเลยแล้วก็คลิปต่อจากนี้ที่เป็นคลิป จับผู้ชนพี่น้องจับผู้ชน เลขบนเลขล่างนะครับพี่น้องเนาะ นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมา <laughs> ครับผมก็ขอให้พี่น้องโชคดีโชคดีนะครับเด้อให้ไปจับผู้ชนแม่นๆนะครับเด้อเออครับให้ถึกเก่งๆให้ ให้ถึกแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งโลเด้อพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับผม